จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีพฤษภบ้าง ให้ไพ่ช่วยนำทางให้คุณนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างค่ะ มองว่าเดือนนี้ค่ะ เป็นเดือนที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะ คุณสามารถปรับตัวปรับใจให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆไปได้นะ บางครั้งคุณอยากที่จะ ไม่อยากคิดเยอะ ไม่อยากอะไรมากแล้วนะคะ พยายามที่จะนิ่ง พยายามที่จะ เหมือนผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้นะ มองว่ามีเรื่องท้าทายเข้ามาให้กับคุณ แต่คุณสามารถใช้ใจที่สงบสุข ใช้ความตั้งใจของคุณเนี่ยแก้ไขปัญหาไปได้นะคะ ตัวตนของคุณคือคุณผ่านปัญหาไปได้นะ จากการเจรจาพูดคุยนะคะ เทพแห่งการสื่อสารนะ พระพุทธนะคะ การเจรจาอ่อนหวานจะช่วยให้คุณผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะ การงานเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ คุณไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไง คุณรู้สึกว่าในเรื่องของการงานมันแก้ไม่ได้ค่ะ มันได้แต่หวังว่าจะมีโอกาสดีๆ จะมีเรื่องดีๆ หรือว่าจะมีคนดีๆเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ มีความใจร้อนในการใช้เงินนะ บางคนใช้เงินไปเกี่ยวกับแก้ปัญหา หรือว่าการทำอะไรให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น หรือว่าในเรื่องของการเดินทางนะคะ มีโอกาสที่จะใช้เงินเกี่ยวกับการเดินทางได้ เดินทางไปตรงนั้นตรงนี้เยอะก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ หรือว่าท่องเที่ยวเนาะ มาดูพลังงานภาพรวมความรักของคนที่มีคนคุยมีคู่ชัดเจนอยู่แล้วชาวราศีพฤษภกันบ้างนะคะ ไอรินมองว่าคุณทั้งสองคนนะคะ มีความลับอยู่ในใจกัน แล้วก็ไม่ได้พูดคุยกันนะ The High Priestess เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไพ่พระพรหมค่ะ เป็นความลับที่อาจจะรู้สึกว่าถ้าพูดไปแล้วเนี่ยอาจจะทะเลาะกันได้นะคะ ทั้งสองคนพยายามทำดีต่อกัน พยายาม ใช้เหตุผล พยายามทำดีให้กันอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้นะ ตัวคุณเองค่ะ คุณค่อนข้างที่จะนิ่งนะ คุณใช้ความนิ่ง คุณใช้รัศมีของความเย็น แต่ว่าจริงๆแล้วความนิ่งของคุณเนี่ย มันยิ่งทำให้เขาเนี่ยรู้สึก เกรงกลัวนะคะ มองแบบนั้นนะความคิดของคุณนะคะ คุณก็ยังรู้สึกดีกับคนรักนั่นแหละ แต่เพียงแค่ลึกๆของคุณเนี่ย คุณนิ่งมากค่ะ จิตใต้สำนึกลึกๆของคุณรู้สึกว่าปัญหาเนี้ย คุณรู้สึกว่าปัญหาเนี้ยแก้ยังไงก็ไม่ได้หรอก คุณก็เลยใช้ความนิ่งเป็นการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ คนรักของคุณเขาเป็นยังไง มองเห็นถึงความอึดอัดใจกังวลใจของเขานะคะ ความผิดหวัง ที่เขา รู้สึกค่ะ คือเขารู้นะว่าคุณกับเขาไม่เลิกกันง่ายๆหรอก เพราะว่าเขามองว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา คุณคือคู่แท้ของเขาค่ะ คุณมองเขาว่าเขาอดทนกับความรักดีเนาะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถึงแม้ว่าเขาจะเสียใจผิดหวังบ้าง แต่เขาอดทนนะคะ และสิ่งที่เขาจะทำต่อไปคือ เขาไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงอ่ะ เขาได้แต่นิ่งเฉยอะค่ะ เขาแก้ไม่ได้เลยนะ เพราะเขารู้สึกว่ามันเกินที่เขาจะแก้นะคะ และถ้ามันแก้มากไม่ได้เนี่ย เขาจะบอกคุณว่าเขายอมนะ ให้หมั่นดูแลคนรักนะคะ ถ้าเขาดูเหนื่อยดูท้อเมื่อไหร่เนี่ย คุณต้องเข้าไปให้กำลังใจเขานะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่รู้จะไปต่อยังไง เขาจะยอมแพ้แล้วนะ ถ้าไม่มีลู่ทางหนทางให้เขาเลยอะค่ะ ตัวคุณเองอะมองว่าคุณจะเริ่มเห็นแล้วว่าคนรักของคุณเนี่ยมีความอยากถอยแล้วเพราะเขาเหนื่อยค่ะ เขาไม่ได้ถอยเพราะเขาไปมีคนอื่นหรืออะไรนะ เขาถอยเพราะเขารู้สึกว่าปัญหามันแก้ไม่ได้ มันไม่ได้ดีมากไปกว่าเดิมนะคะ เขารู้ว่าคุณเนี่ยมองดู แอบดูเขาอยู่ค่ะ เหมือนความรักในครั้งนี้มันอาจจะมีอย่างอื่นเข้ามานะที่มากกว่าตัวคุณทั้งสองคนนะคะ อาจจะมีบุคคลที่3ที่4เข้ามานะ สิ่งที่คุณจะทำต่อไปนะคะ มองว่าคุณบางครั้งคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะคุณก็มีความโกรธ คุณก็มีความใจร้อนพูดโพ่งพล่างออกไป อันนี้แหละให้ระวังมากๆนะ เพราะเดี๋ยวมันจะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยยอมแพ้ไปซะก่อนนะคะ มาดูสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำนะ อ่ะ ใบนี้ก่อนแล้วกันนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้านะคะ อยากจะบอกให้คุณเนี่ยพิจารณาใหม่ค่ะ แผนของคุณต้องคิดใหม่ ปรับปรุงให้เวลากับเรื่องนี้นะคะ ขอความคิดเห็นกับเพื่อน คนที่ไว้ใจได้ ปรึกษาเขา ขอคำแนะนำ เวลาที่ดีกว่าจะมาถึงนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณตัดสินใจจะทำอะไร ไพ่บอกรอก่อนนะ มันยังไม่ใช่เวลานั้นนะคะ แล้วก็องค์พ่อพระพิฆเนศอยากจะบอกให้คุณเนี่ยสร้างพลังให้กับตัวคุณเอง มีพลังจริงใจกับตนเอง อย่าดูถูกตัวเองค่ะ ตั้งใจจริงมีวินัยแล้วก็มั่นใจแล้วสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์กดติดตามช่อง Aileen Third Eye ให้ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ไปที่บ้านเขียวนะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทั้งการงานการเงินความรัก แล้วก็มีสุขภาพที่ดี สวัสดีค่ะ